แรงกว่า GTB แท็กนิดหน่อยครับพี่
ไม่พี่ไม่ผมไม่ทำ
พี่ไม่หลงไหมอ่ะ
แรงกว่า
ไม่ชนให้ตายไปเลยวะไอ้เหี้ย
เอ้าได้เหรอ
เมื่อไหร่ค่อยไปเล่น
เฮ้ยกูร้อยกูเพิ่งนอนมา
อ๋อ ไม่ได้ลองขับอย่างไว้หลง เหี้ยท่อเหม็นสัตว์
เสียงท่อ ฮะ
ท่อเหม็นสัตว์เอ้ย
น้ำมันมันในนี่วะเพื่อน
แม่งขับให้ดูรถไงวะ ใครเอาเนื้อเหี้ยใส่ตัวกูวะ แค่คิด เมื่อไหร่กาชาปองจะมาไว้สัตว์ ผมอยากกดกาชาชิบหายเลยวะ ผมอยากกดกาชามากเลยตอนเนี้ย บ้านเรายึดแล้วนะพี่อ๋อเออว่ะ เฮียบ้านใช้ไม่ได้นี่หว่า ลืมเลย เฮียเบิกของให้เสร็จก่อนดีกว่า ใส่ไป2 แม็กพอ เปลือง เพนหยิบมา10เกราะมีแล้ว เอาไว้เวลากลับหลาดเขียวแล้วเว้ย สูตรขาวหลาดเขียวได้บทไม่ว่าตำรวจหรือสภา เอดีมีแล้ว ครบแล้ว ใช่เหรอว่าเขาดูจากบ้านโดนยึดแล้วจริงเหรอวะ ชัวร์ปะเนี่ย ก็คือถิ่นกันหน่อยเว้ยพวกเรา เอ้ยวัยรุ่น เอ้ยวัยรุ่นบ้านเราโดนยึดแล้วเหรอ
ยอดจาก
อ๋อเหรอตั้งกุญแจไปคืนแล้วเหรอสวัสดีครับตั้งกุญแจไปคืนแล้วเหรอโอเคโอเคโอเค
เรียบร้อย
พี่กุญแจไปคืนก่อน
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ
พี่จอนสวัสดีครับ
พี่เฉินสวัสดีครับพี่เฉิน
สวัสดีครับทุกคนทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับเฮีย
สวัสดีครับ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเร็ว
อะไรเหรอ
เลยค่ะเร็วที่ดิฉันตรวจบันทึกไว้ค่ะเร็วๆค่ะ
ก็คือ เงินแก๊งที่นี้นะครับผมตอนนี้
ไม่ค่ะที่ก่อน meeting ค่ะ
ก่อน meeting นะครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้ที่เรา recheck นะครับผมตอนนี้มีพี่มืดนะครับผมอาหรอนะครับผมซันเดี๋ยวมาจ่ายนะครับผมโมจินะครับผมพี่โมจิเงินอยู่ที่พี่อันเพนะครับผมแล้วพี่คอนเนอร์โทรไม่รับนะครับผมแล้วก็วันนี้รายชื่อลานะครับผมจะมีพี่เกียร์ลานะครับผมที่บาลอนยางแตกนะเจล่าหมดแรงนะครับ
แตกเยอะเหรอ
อาหรอแบบอาจจะเข้าช้านิดนึงครับพี่อาหรอแล้วผมพี่โทนี่อาจจะลานะครับผมแล้วก็ซิริอยู่กรุงเทพอยู่นะครับตอนนี้แล้วก็ของพี่มืดตอนนี้ติดอยู่ 320,000นะครับผมโจนะครับผม 110,000นะครับผมเดี๋ยวขอบมากครับ
ค่ะ
ผม
ประมาณนี้ค่ะพี่เฉิน
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดจริงว่าแต่มึงใครเนี่ย
เคยเห็นกันหรอก
ยืนบอกกูแล้วมึงใครเนี่ย
มึงใครเนี่ย พี่เฉินจะไปไม่ได้จริงเหรอ
ใครอ่ะ
เปลี่ยนไปนิดหน่อยเองพี่เฉิน
มึงใครเนี่ยคุยกูนานเนี่ย ยืนแค่ไม่กูพูดอยู่คนเดียวใครอ่ะ
ขายตรงเหรอ
ว่าไงทำไร แล้วไอ้นี่ใครเนี่ยยืนแพร่มใส่กูนาน
พี่ผม พี่แล้วผมเปลี่ยนไปขนาดนั้นเลยเหรอ
อาจจะลำคอหรือเปล่าลำคอเปลี่ยน
อันนี้ก็อาจจะใช่นะครับผม สวัสดีครับผมเบคอนวัวครับคุณเฉิน
อ๋อโอเคไม่คุยด้วยไอ้นี่ไร้สาระ หยอกเล่น
แล้วพี่แล้วอันนี้ดิสหรือเปล่า
หยอกเล่นไม่หยอกเล่นไม่หยอกเล่น
อันนี้พอดีเป็นเลขาตัวน้อยของหนูค่ะอันนี้นะ
โอ้โหเลียขาเลยเหรอ
ใช่เลขาหนูค่ะๆมีประโยชน์บ้างก็ไม่มีประโยชน์บ้างค่ะอันนี้
ยอดจริง อ๋อปีเตอร์ได้ชัตเตอร์กดติดวิญญาณเหรอมึงน้อง
หนักไป
เหมือนดอกไม้ริมทาง
ไอ้เฮียก็นั่งเป็นเจ้าที่เลย
แต่ว่าไม่มีประโยชน์
ไอ้เฮียก็นั่งเป็นเจ้าที่เลย มึงอย่าลืมเอาน้ำดงน้ำแดงที่ไหว้ด้วยนะ
แรงอย่างนี้แหละ
โหนึกว่าจะไม่ได้ยินเสียงละโถ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับดาลี่ควีน
พี่เฉิน
ว่าไงคือ
ผมยืมเงินแก๊งมา1.5 ล้านแล้วพี่
โอเคได้เลย
คืนครับ
ได้ครับได้รับทราบ
นี่
บางจะไม่ได้ยินเสียงสละ
อะไรเหรอ แย่ลู เท่าไหร่วะก๊อต
แต่งทั้งหมดภายในภายนอก5 ล้านครับพี่
นี่แบบหมายถึงว่าทำไมถึงซื้อคันนี้วะแรงเหรอ
มันเป็นขับสี่ครับพี่
ขับสี่หมายถึงขับเครื่องสี่ล้อนะ
ใช่ครับ
ไหนขึ้นมาขอลองดิขอลองดิ เร็วปะก๊อตเร็วปะ
แรงกว่า GTB แท็กนิดหน่อยครับพี่
พี่ผมไม่ทำ
แรงกว่า
ไม่หลงไหมอ่ะ
ไม่ชนให้ตายไปเลยวะไอ้เหี้ย
เอ้าได้เหรอ
เฮ้ยกูร้อยกูเพิ่งนอนมา
เฮ้ย
ลงรถเหรอ
เออลองสวยดีว่ะ
รถสวยนะเว้ยรถสวยนะเว้ยเหมาะ
นี่พี่หลงไป
เปิดอันนี้ได้เหรอไอ้หลงขึ้นมาดิไปเปิดอันนี้ได้ปะเปิดอะไรได้ปะหรือว่าไม่ได้เลย
เปิดประตู
ไม่ได้พี่เปิดไม่ได้
เปิดประตูจะเปิดทำเหี้ยอะไรประตู
พี่50,000
อ้าวใครจะไปรู้ล่ะเออ
ขอลองก่อนขอลองก่อน มึงได้ลองขับอย่างไว้หลง เหี้ยท่อเหม็นสัตว์
ท่อฮะ
ท่อเหม็นสัตว์เอ้ย
น้ำมันมันในนี่วะเพื่อน
แม่งขับไม่ดูรถไงวะ
สภา
ไม่มีตาไงวะ เอาสภาเหรอ
สวัสดีครับ
อ๋อโทษทีครับสภาขอโทษขอโทษขอโทษครับโทษทีครับ
โอ้ยไหลสูบปะเนี่ย
เออจริงว่ะ โอ้ย น่าจะเป็นบ้องพลาสติกปะ ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยนี่หมิ่นไอ้สัตว์
ขอโทษเราไม่รู้จะรู้เหรอ
โควิดไอ้สัตว์
ไม่ก็เสียผ่านน้ำเมื่อกี้ เร็วกว่าคันนี้ไอ้หลง
อ่ะมันก็ดีอ่ะแต่มันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อึดเท่าไหร่
ว่ามันเลี้ยวยาก
ง่ายนะ ไม่มันกูยังไม่ได้จูนให้มันไงฝนตกด้วย
อ๋อนี่มึงยังไม่จูนให้มันเหรอ
ใช่
ไอ้แค่สูตรทำไรเหรอ
หลงหลงจูนท่าไหนก็ดีหมดอ่ะ
เดี๋ยววะ
ไอ้ เวอร์เพื่อนแต่มันไต่
ไม่แย่นะ
มันไต่เหมือน GTB นะไหมมึงลองไปไต่ดิ
ได้พี่
ไต่ง่ายอยู่
มีกล่องซ่อมใช่ปะ
มีแต่ของกูเยอะนะกูบอกก่อนนะ
ของมึงเยอะคืออะไรเยอะปะ
เงินแดง 80,000 แคป C 1 เม็ดแคป A 5 เม็ดแคป B 6 เม็ด
มึงกลัวไว้หลง
ไม่กลัวแล้วแต่มือกูแค่บอกเฉยๆเอา ก็มือก็กลัวเอาไม่มือก็กลัวสองคนเอา ไอ้เหี้ยกูจะเอาของไปเก็บตู้พอดีไง
จบวนแบบมาอะไรไม่รู้ว่า
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยก็มึงลงแล้วกูก็เอาไอ้เหี้ยเป็นไงเป็นการเอา
ไอ้สัสโดนจับพักรู้สึกผิดอีกไอ้เหี้ยของเยอะด้วย
ไม่เป็นไร
นี่เป็นไงวะมึงเข้ามาในเช้านี่กูจงกุญแจมึงมาคืนเขาแล้วเหรอ
เอาไปคืนแล้ว เมื่อไปคืนยังอ่ะ
ยังเลยเหี้ยอยู่ในตัวเลยเนี่ยกูเพิ่งเข้ามาเนี่ย
ไอ้โป่งโป่งโป่ง รู้มืออยู่ไหมครับไอ้เหี้ย
ก็ถูกของมึงก็ถูกของมึง วันนี้ตำรวจมันก็รู้ว่ามันกำลังแข่งกับใครอยู่ใครอะ เอ้ยเปลี่ยน UI ใหม่สวยดีว่ะ
ตอนแรกมันเล็กกว่านี้อีก
เออ UI ใหม่เท่ดี เนี่ยรถมันเท่ว่ะ
เออรถมันสวยเว้ย
อะไรวะเดี๋ยวรถประมูลจะมาแล้วเว้ยเพื่อนอดใจหน่อยเว้ย
เอาให้หมดเลยเฮียรถประมูล
ก็เดี๋ยวเราเอาสัก4 คันอะกูบอกสภาไปแล้ว300 ล้านอะเราอะ
หือ นี่300 ล้านนี่เอารถT10กูไปขายด้วยป่ะเนี่ย
รวมไปแล้วกูรวมT20กับพอสไปแล้ว
มันเยอะมันเยอะจังวะ
กูรวมT20กับพอสไปแล้วไง
อ๋อ
เอ้ยแต่ไม่มีใครรู้ว่ายอดเราเท่าไหร่กูบอกแค่นั้นแหละไอสัตว์เนี่ยรู้แค่นั้นแหละ
มึงคิดเหรอไม่มีใครรู้อะ
จะมีใครรู้ได้ไงเพื่อน
มึงคิดเหรอ
ไม่มีใครเห็นแค่นั้นแหละไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่มีใครรู้เนี่ยว่ากูบอกไปเท่าไหร่
ชาวบ้านเขาก็เมาส์กันไปเรื่อย
ใช่เหรอวะ เมาเรื่องเรากันไปแล้วเหรอวะเอ้ยหลงเป๋า ฝากเอาไปไว้มึงดิ
176ขายบ้านครับ พร้อมกุญแจครับ
สวัสดีครับสภาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมมาขายบ้านดูไว้ครับกุญแจร้านเดียวร้านเดียวครับร้านเดียว
ครับ
172
ร้านเดียว
ได้ครับพี่เฉิน
ร้านเดียวครับบ้านดูไว้กุญแจร้านหนึ่ง
ขายเหรอ
อ่ะ200,000
เอาครับได้เอาครับ
อุ้ยเดี๋ยวขอคุยกันก่อนนะ
ได้
ขายบ้าน
200,000 200,000 200,000พอผมขาย200,000พอเฮียสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
200,000ได้เฮีย
เดี๋ยวมาขายต่อให้สภา
เฉิน
ครับผมครับ
ไอ้ว่า สนใจดึงกุญแจ
เรียบร้อย
วันนี้มีกิจกรรมไปแจกคอมด้วยไม่ใช่เหรอวะ
เออแต่ไม่ได้ทำเลยไม่รู้ทำไงอ่ะก็ไปขุดแร่อะไรก็ไม่รู้
คนฟาร์มก็บานเลยไอ้หลง
เออ
ไปทำอะไรมันปะล่ะ
นี่มัน
เฮ้ยเฮ้ย
งาน เงาเลยเหรอ เฉิน
เยี่ยรถไม่ดีดีกว่า
อันนี้มึงจะดูแบบไอ้นี่ใช่ป่ะช่วงล่างใช่ป่ะเมื่อกี้
คือกูอยากรู้สมรรถภาพว่าเวลามันเข้าโค้งเข้าอะไรอ่ะมันไม่ได้ไงดูแล้วมันไม่ได้แล้วใครระเบิดรถกูไว้ไอ้เหี้ย
หนูขึ้นมาซ่อมรถแล้วก็
ใครระเบิดรถกูไว้สัตว์ ไอ้เหี้ยมึงเบิกไปไอ้สัตว์เอ้ย
พี่เฉินสวัสดีครับพี่
เธอ
มึงโง่ป่าวะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับพี่เฉินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครระเบิดรถกูเนี่ยไอ้สัตว์
ใครระเบิดรถเพื่อนกูรถเพื่อนกูซื้อให้เว้ยใครระเบิด
ใครระเบิดรถกูเนี่ย
แต่ว่าพี่ผมบอกพี่เอาเงินให้ผมไหม
ใครระเบิดรถกู
ให้รู้นะ
ใครนะ
76เลยครับ
ไอ้ก๊อตมันระเบิดรถกูเหรอ เนี่ยนี่รถกูมึงก็ระเบิดเหรอเนี่ย
ผมไม่ได้ระเบิดพี่ไอ้เหี้ยแวนไอ้สัตว์กูสอกสั้นเลย
อ่ะใครเห็นบ้างใครเห็นบ้าง
พวกมึงใครระเบิดรถกูเนี่ยไอ้สัตว์เพิ่งเบิกเองไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวก็คือถ้าแบบว่าคนทำจริงๆไม่ยอมรับอ่ะเดี๋ยวทุกคนก็ซวยถูกป่ะ
เออไอ้เหี้ยกูเพิ่งเบิกเองไอ้สัตว์เพิ่งเบิกมาขับถึงตรงเนี้ยไอ้เหี้ยระเบิดรถกูอีก
เราก็เห็นกันอยู่บอกไป
ไอ้สัตว์เอ้ย
แค่แลมโบติดแก๊สจะไประเบิดทิ้งทำไมอ่ะ
แล้วใครระเบิดวะเนี่ย
ไอ้ สามทุ่ม40เจอตู้ใหม่นะ
แม่งเอ้ยเหี้ยจริงๆ แล้วกูเพิ่งเอามาไอ้สัตว์เอ้ยกูแม่ง ไม่รู้จะพูดยังไงกับพวกมึงจริงๆว่ะ
จะมีคนมาเคลียร์กับผมอ่ะแต่เขาก็ยัง
แม่มึงเห็นปะวะ ใครระเบิดรถเพื่อนกูฮะ
พี่ก๊อตครับ
ไอสัตว์เลย
ที่ผมไม่ได้ทำ
คาตาครับพี่คาตาครับ
ไปจูรถก่อนมา
อย่าให้กูจับได้นะไอสัตว์ใครระเบิดรถกู
จูรถไปจูรถป่ะ
อันนี้ก็จะไม่ได้จูรถหรอ
เอากล่องมาป่ะเอาเหล็กมา
แล้วแต่ว่าดูดนี่
กลับสู่แลนเขียวบ้านเราที่อบอุ่นเว้ย
ลายเขียวสุดขาวอ่ะ
ถูกต้อง
พี่เฉิน
ได้ครับ
หนูซื้อเหรียญแพลตินัมคอยดองไว้ประมาณ67เหรียญเลยค่ะ
จัดไปเดี๋ยวไปเคลียร์กับพี่ที่เลเบล
ค่ะเดี๋ยวไปตู้เนาะ
เหรียญเท่าไหร่หมื่นหนึ่งป่ะ
ตั้งแต่วันไหน
ไม่อันเนี้ยพี่เฉินคือหนูซื้อดองไว้ตั้งแต่มัน20,000นะครับ
เขาไปต่างจังหวัดครับแล้ว
แต่มันซื้อมานานแล้วไงแต่หนูแบบว่ายังไม่ได้เคลียร์กับพี่เพราะว่าหนูรอ
โอเคโอเคโอเคได้
ใช่แต่พอหลังจากที่เรากลับมาหนูยังไม่ได้รับเลยเพราะว่าหนูได้ข่าวมาว่าเหรียญมันตก
ได้
มาเมื่อวานครับ
ใช่หนูเลยยังไม่ได้รับเลย
เพิ่งไอ้บางคุยอยู่
จะขอตังค์หน่อย
ไอ้บางคุยอยู่ว่าไงว่าไง
500,000
31
ค่าอะไรวะ
ค่าเข้างานนะดิ
ค่าเข้างานอะไรวะไอ้จอน
เข้างานไอ้ประมูลรถนะดิ
เอามึงจ่ายไปแล้วเหรอ
จ่ายไปแล้วแล้วไปเอาตั๋วเข้างาน
เท่าไหร่
อะไรนะ
เท่าไหร่เท่าไหร่
500,000 5 คนอ่ะไอ้ของพวกมึงอ่ะ5 คนอ่ะ
ใครบ้างวะ
มีมึงบัง
เผาเพื่อน
อาหลงแล้วก็เสระ5 คน
กระเป๋า
1429ก็ไปเอาที่นายกด้วยนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
เท่านั้นนะ
เอามึงบอกมึงแจ้งนายกให้กูเลยดิ
ไม่ใส่สูตรหรอ
ต้องไปเดินวิ่งข้ามไปถามไอ้เกนจิอะว่านายกคนนั้นอยู่เปล่า
โอเคโอเคโอเค
I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.